สวัสดีครับ วันนี้มาดูเครื่องดูดน้ำมูกเด็กตัวนี้กันนะครับ โกวี่ ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะครับ คือเพื่อนให้มาเพื่อนเขาลูกสองแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าจำเป็นก็เลยให้มา แล้วเราก็เลยเอาลองมารีวิวให้ดูกันก่อนนะครับ ว่าตัวเครื่องมีอะไรบ้าง มีฟังก์ชันอะไรบ้าง แล้วก็ใช้งานยังไง แล้วก็ถ้าเป็นคลิปที่ใช้งานถ้าผมมีโอกาสนะครับ ได้ถ่ายผมจะเอามาลงให้ดูใน YouTube อีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ดูรีวิวแต่เครื่องก่อนนะครับ ว่าลักษณะเป็นยังไงใช้งานยังไงนะครับ เผื่อใคร search มาเจอก็ดูกันไปเลยนะครับ ตัวกล่องนะครับเป็นแบบนี้ข้างบนมียี่ห้อโกวี่นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ กันน้ำแล้วก็ง่ายต่อการล้าง มีซิลิโคนมาให้สองอันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็เหมาะกับอายุตั้งแต่ศูนย์ขวบเลยนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ อ่า ตัวนี้มาให้ ก็มีซิลิโคนนะครับ สองไซส์ก็คือไซส์ S กับไซส์ L ไซส์ S ใช้สำหรับเด็ก แล้วก็ไซส์ L สำหรับผู้ใหญ่ มีคู่มือมาให้นะครับ เป็นภาษาไทยด้วย แล้วก็ตัวเครื่องกับแบตเตอรี่ แล้วก็กรวยซิลิโคนนะครับ ทำความสะอาดก่อนใช้งานครั้งแรกนะครับ ในถุงนะครับก็มีตัวนี้เป็นซิลิโคน ring เหมือน O-ring แล้วก็หัวดูดนะครับ หัวดูดมีระบุไว้อ่ะ มีระบุไว้นะครับว่าตัว S ตัวนี้ เขียนว่า S นะครับนี่ S อันนี้ เขียนว่า L นะครับ อันนี้สำหรับผู้ใหญ่จะเขียนว่า L อ่ะเรามาดูคู่มือกันก่อนนะครับ ตัวนี้เขาเตือนไว้แบบนี้คร่าวๆนะครับ ห้ามเด็กเล่น ใช้ดูดน้ำมูกเท่านั้น ห้ามใช้กับปากหรือหูนะครับ อย่าสอดปลายซิลิโคนเข้าในรูจมูกลึกเกินไป อย่าใช้กับทารกเป็นเวลานาน ดูดไม่กี่วินาทีก็เพียงพอแล้วนะครับ ถ้ามีแผลห้ามใช้ ถ้ามีการติดเชื้อมีไข้ก็ห้ามใช้นะครับ ใช้งานส่วนบุคคลเท่านั้น อย่าใช้หลายคนนะ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่เมื่อแรงดูดลดลง อ่ะเรามาใส่ถ่านกันก่อนนะครับ ก็เขาบอกว่าให้ดึงเลยนะครับจับแล้วดึง ดึงออกมาตัวนี้ก็มีให้ใส่แบตเตอรี่ นี้เป็นแบตเตอรี่ที่เขาแถมมานะครับ เป็นแบตเตอรี่ สอง เอ นะใส่ใส่ให้ถูกขั้วนะครับผม ตรงบริเวณนี้ก็กันน้ำแต่ว่าจะมีซิลิโคนบางๆตัวนี้อยู่สองเส้นนะครับ เวลาเราใส่ตัวนี้อ่ะมันก็จะกันน้ำโดนน้ำผ่านๆพอ ส่วนตัวนี้นะครับ ด้านปลายเขาบอกว่าให้ถอดตัวนี้ไปล้างทุกครั้งนะครับ ก็จะมีร่องตัวนี้สองข้างให้จับนะครับ แล้วดึงออกข้างหน้าจะมีเขี้ยวอยู่นะครับ ใส่ให้ตรงแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะดึงออกนะครับ จับสองข้างแล้วดึงออก แน่นอยู่นะครับเนี่ย อืม ให้เอาตัวนี้ไปล้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว เก็บน้ำมูก นะครับ ล้างพร้อมซิลิโคน แล้วก็ ตัวนี้จะมีซิลิโคนอยู่สองเส้นนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาให้มาเป็นสำรอง เขาใส่อยู่แล้วสองเส้น ตัวในคู่มือนะครับ เขียนว่าให้ทำความสะอาดเป็นครั้งคราวนะครับ ไม่จำเป็นต้องถอดทุกครั้ง นี่นะครับ ตัวซิลิโคนตัวนี้เราดึงออกไปล้างได้ แล้วก็ใส่คืนนะครับ แบบนี้ ใส่คืน ข้างในไม่มีอะไรนะครับ ก็มีน็อต แล้วก็มีตัวดูดเป็นสุญญากาศ อ่ะ เรามาลองดูดกันเลยนะครับ ถ้าเราใส่ตัวนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปกดให้แน่น นะ ของผู้ใหญ่ก็ใส่กลวย แล้วก็ทิ่มจมูก แล้วก็ดูด นะครับ ถ้ามีน้ำมูกก็จะมาสะสมอยู่ตรงถ้วย แล้วคราวนี้เรามาดู แรงดูดกันบ้าง กรณีว่าเราถอดกลวยซิลิโคนออกนะครับ แล้วก็ เอาตัวนี้มาดูดมือนะครับ ตัวนี้ เนี่ย ก็ดูดแรงอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วถ้าปล่อยทิ้งไว้มันก็จะดับเอง ตัวสวิตช์นะครับ เบื้องต้นกดติด ปล่อยดับ กดติด ปล่อยดับนะครับ ต่อให้กดค้าง ก็ปล่อยดับนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราดูดอยู่ เช่นตัวนี้ผมจะมาดูดมือนะครับ ตัวนี้ เนี่ย ถ้ากดติดปล่อยดับ แต่ถ้ากดค้างไว้นะครับ เนี่ย มันก็ยังทำงานอยู่ นะ เนี่ย เราก็ดับเอง คราวนี้มาดูการล้างกันบ้างนะครับ การล้างเขาบอกว่าให้ถอดตัวนี้ ซิลิโคนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือดึงออก แบบนี้ครับ ดึงออก ชุดนี้นะครับ เซตนี้ไปล้างปกติเลย ล้างแบบล้างทำความสะอาดอบแห้งและอะไรได้ตามปกติเลยนะครับ ส่วนตัวเครื่อง ให้เอาน้ำนะครับ ใส่แก้วหรือใส่อะไรก็ได้มาแบบนี้ แล้วก็ตรวจสอบให้แน่นว่าตัวนี้ปิดอยู่นะครับ เพราะว่าน้ำจะเข้าตรงนี้ได้ ให้ คว่ำตัวนี้นะครับ ลงไปในน้ำประมาณท่วมซิลิโคนตัวนี้นะครับ แล้วน้ำจะพุ่งออกตรงนี้นะครับ น้ำจะพุ่งออกจากด้านหน้า ตัวนี้นะครับ ให้ทำอย่างเงี้ย แล้วเปลี่ยนน้ำสัก สองสาม ครั้ง แล้วหลังจากนั้นกดเครื่องทิ้งไว้ ให้แห้งแล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ ตัวเครื่องทำความสะอาดแบบนี้ อันนี้ดูจากคู่มือนะครับ แล้วพอทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประกอบคืนเหมือนเดิมครับ ซิลิโคนตัวนี้เขาบอกว่าล้างเป็นบางครั้งไม่จำเป็นต้องล้างทุกครั้งนะครับ เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ดูเขี้ยวตัวนี้ กับจุดที่น้ำออกมาเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ใส่ให้ตรงกัน กดลงไปเลยนะครับ จะดังแก๊บแบบนี้ เราก็เอาปลายซิลิโคนมาใส่ พร้อมใช้งานครั้งต่อไปนะครับ การจัดเก็บนะครับ เฉพาะซิลิโคนทั้งสองจุกนี้ ก็พยายามหาทัพเปอร์แวร์หรืออะไรก็ได้นะครับ มาครอบไว้ ป้องกันเชื้อโรคนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวเครื่องไม่จำเป็นนะครับ ตัวเครื่องวางไว้ได้เลย แล้วพอเราต้องการใช้ เราก็หยิบหัวนี้มาเสียบตัวนี้ แล้วก็กดดูดได้เลยนะครับ ไม่ต้องถึงขนาดเก็บตัวเครื่องลงไปด้วยนะ เพราะว่าตัวเครื่องบางทีแบบมือเราจับตัวเนี้ย มันอาจจะสกปรกนะครับ แล้วถ้ามาไว้รวมกันอย่างเงี้ย มันจะไม่ดี คือตัวนี้แยกไหมเหมือนจุกนมนะครับ เหมือนจุกนม ส่วนตัวนี้ ก็ทิ้งไว้ข้างนอกได้ พอถึงเวลามาเสียบ เราก็ดูดได้เลยนะครับ ตัวที่สัมผัส อ่า กับลูกเราก็จะมีแค่ตัวซิลิโคนเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ